ดวงคนเกิดวันอังคารมีโอกาสจะรวยหรือไม่ คลิปนี้คือคำตอบ เปิดตำราโบราณกล่าวไว้ชัดเจน ดวงชะตาคนเกิดวันอังคาร เป็นผู้มีดาวนักรบคุ้มดวง ผู้ที่เกิดวันอังคารเป็นผู้มีพลังใจเข้มแข็ง กล้าหาญและไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคง่ายๆ แม้เส้นทางชีวิตช่วงแรกอาจเต็มไปด้วยความเหนื่อยยาก ต้องดิ้นรนมากกว่าคนอื่น เหมือนนักรบที่ต้องฝ่าศึกสงครามอยู่เสมอ แต่แท้จริงแล้วนี่คือการฝึกฝนให้คุณแกร่ง พร้อมด้วยไฟแห่งความมุ่งมั่น และแรงกล้าดั่งเพลิงพายุ แม้ชีวิตในวัยต้นจะมิได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ต้องผ่านการล้มลุกคลุกคลาน ผ่านทุกข์และเคราะห์กรรม แต่แท้จริงแล้วนั่นคือบททดสอบแห่งฟ้า เพื่อหล่อหลอมให้เจ้ามีใจแกร่งดุจเหล็กกล้า ตำราว่าไว้ คนเกิดวันอังคาร หากไม่หยุดสู้ ไม่หยุดไขว่คว้า วาสนาจะเปิดทางในวัยกลางคนเป็นต้นไป ชีวิตจะค่อยๆพลิกฟื้นจากความเหน็ดเหนื่อย กลายเป็นความอุดมสมบูรณ์ เงินทองหลั่งไหลดั่งสายน้ำ ทรัพย์สมบัติจะมาสู่มือ ด้วยเหงื่อแรงกายและบุญวาสนาหนุนเสริม ชาติกำเนิด คนเกิดวันอังคาร เล่าว่าได้กำเนิดเทพพระอังคาร เทพแห่งสงครามและการต่อสู้ แสดงถึงความเป็นชายชาตินักรบ ที่เข้มแข็ง ดุจดัน กล้าราว มีโทสะจริต ใจนักเลงไม่เกรงกลัวใคร จิตใจแข็งแกร่ง กล้าหาญเด็ดเดี่ยว กล้าเผชิญความจริง มีความมานะอดทน พยายามพร้อมที่จะต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ได้อย่างอดทนและไม่ย่อท้อ มือทั้งสองข้าง ถือกระบองและหอก แสดงให้เห็นถึงพละกำลัง และอำนาจที่ตั้งอยู่บนความไม่ประมาท รู้จักใช้ความรู้ความสามารถในการต่อสู้และเอาชนะอุปสรรคต่างๆ ได้เป็นอย่างดี กระบือหรือควาย เป็นพาหนะ หมายถึงความเข้มแข็งและอดทนต่อความทุกข์ยาก ลำบากทั้งกายและใจ การแบกรับภาระที่หนักหนาสาหัส หรือมีอารมณ์และนิสัยขี้หงุดหงิด ใจร้อน โมโหร้าย มุทุลุดัน บุ่มบาม ดื้อรั้น และเอาแต่ใจตัวเองเป็นใหญ่ นอกจากนี้ ตำนานดาวเคราะห์ตามหลักโหราศาสตร์ ได้กล่าวถึงประวัติความเป็นมาของเทพพระอังคารไว้ว่า พระศิวะผู้เป็นเจ้าได้ทรงสร้างจากกระบือหรือควายแปดตัว โดยร่ายมนตรามหาพระเวท อันศักดิ์สิทธิ์ห่อด้วยผ้าสีชมพู แล้วประพรมด้วยน้ำอมฤตจนเกิดเป็นองค์ท่านขึ้นมา ดวงของคนที่เกิดในวันนี้เป็นดวงแห่งการต่อสู้ ดิ้นรน เพื่อเอาชนะปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ในชีวิต รวมถึงการแบกรับภาระหน้าที่ที่หนัก หรือมีการทะเลาะเบาะแว้ง และขัดแย้งกันอย่างรุนแรง ทั้งเรื่องผลประโยชน์การงานและความรัก อีกทั้งยังเป็นช่วงเคราะห์ซ้ำกรรมชัดทำให้รู้สึกอึดอัด ร้อนรุ่ม กลุ้มใจ มีความทุกข์กายทุกข์ใจจนถึงที่สุด หากคุณมีกำลังใจกล้าแกร่ง มีความอดทนอดกลั้น มีความวิริยะอุตสาหะที่จะต่อสู้ฝ่าฟันปัญหา เพื่อเอาชนะอุปสรรคเหล่านี้ด้วยความเข้มแข็ง คุณก็จะพบกับชัยชนะและความสำเร็จ สามารถก้าวข้ามผ่านวิกฤตการณ์ต่างๆ ไปได้ด้วยดี การเงิน คนเกิดวันอังคาร ดวงชะตาเรื่องการเงินมีทั้งดีและร้ายในเวลาเดียวกัน เพราะคุณเป็นคนที่ใจใหญ่ ใช้เงินเก่ง ฟุ่มเฟือย สุรุ่ยสุร่าย ไม่รู้จักการเก็บเงิน หรือวางแผนการในอนาคต ใช้ชีวิตหมดไปวันๆ กับการกิน การเที่ยว ในช่วงวัยรุ่น และวัยทำงาน ซึ่งอาจต้องใช้เวลา หรือผ่านวิกฤตการณ์อันเลวร้ายด้านการเงิน อย่างร้ายแรงอย่างน้อยหนึ่งครั้ง ก่อนจึงจะมีสติและรู้จักการใช้จ่ายในชีวิตที่รัดกุมมากขึ้น บุคลิกลักษณะและอุปนิสัยคนเกิดวันอังคาร รูปร่างแข็งแรง กำยำลำสัน บีกบีนอกผายไหล่ผึ่ง ผิวเนื้อสองสีหรือดำแดง ดวงตาดุดัน วาจากล้าแข็ง พูดตรงไปตรงมา ขวานผ่าซาก มีเรื่องทะเลาะวิวาทไม่ยอมคน ใจนักเลง ห้าวหาญ รักการต่อสู้ผจญภัย เจ้าอารมณ์ โมโหร้าย ดื้อรั้น วู่วาม หุนหันพลันแล่น เชื่อมั่นในตัวเองสูง ชอบแสดงอำนาจ ขาดความใจเย็น และความสุขุมนุ่มนวล แต่มีความสามารถเฉพาะตัวสูง ขยันขันแข็ง มีความมานะอดทน และเป็นคนไม่กลัวปัญหาและความยากลำบาก มีสติปัญญารู้จักการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่ง เป็นคนเข้าใจสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างถ่องแท้ มีความคิดความอ่านที่ดี คิดเร็ว ทำงานเร็ว คล่องแคล่ว แต่ไม่ละเอียดรอบคอบ ใจร้อน ชอบขันอาสา เป็นคนรักษาสัจจะ และยังชอบลงมือทำมากกว่าพูด การงานและอาชีพของคนเกิดวันอังคาร ควรประกอบอาชีพที่ต้องใช้แรงกาย แรงใจ เพื่อจะเอาชนะปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ด้วยการใช้สติปัญญาและความสามารถส่วนตัวสูง เช่น ทหาร ตำรวจ ทนายความ นักกฎหมาย อัยการ ผู้พิพากษา นักการเมือง นักปกครอง รวมถึงอาชีพที่ต้องใช้ฝีมือ หรือเกี่ยวข้องกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เครื่องยนต์กลไก ยานพาหนะต่างๆ อาทิเช่น วิศวกรโรงงาน งานโยธา และงานก่อสร้าง อู่ซ่อมรถยนต์ เป็นต้น คนเกิดวันอังคารถือว่าเป็นผู้ที่มีพลังชีวิตแรงกล้า ใจนักสู้ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ แม้เส้นทางชีวิตจะเต็มไปด้วยอุปสรรค แต่กลับยิ่งทำให้คุณแข็งแกร่ง และมีโอกาสสร้างฐานะได้ด้วยสองมือของตนเอง โอกาสรวยมีจริงหรือไม่ คำตอบคือมีแน่นอน เพียงแต่โชคลาภและความมั่งคั่งของคุณมักมาช้ากว่าคนอื่นนิดหน่อย แต่เมื่อถึงจังหวะที่ดาวแห่งโชคเปิดทาง คุณจะได้สิ่งที่เกินคาด ไม่ใช่แค่เงินทอง แต่ยังรวมถึงเกียรติยศและการยอมรับจากผู้คนรอบข้าง หนึ่ง มีความขยัน อดทน และสู้ไม่ถอย สอง เป็นคนใจใหญ่ กล้าเสี่ยง แต่ก็รู้จักแก้ไขสถานการณ์ได้เก่ง สาม แม้จะล้มบ้าง แต่ก็ลุกได้เสมอ และยิ่งลุกขึ้นมาได้อย่างสง่างาม เคล็ดลับเสริมดวง หนึ่ง หมั่นทำบุญกับเด็กยากไร้ หรือช่วยเหลือคนที่ลำบากกว่า จะยิ่งหนุนให้ทรัพย์ไหลมา สอง ตั้งเป้าหมายชีวิตชัดเจน และเดินไปทีละก้าว แม้ช้าแต่มั่นคง สาม พกเครื่องรางสีแดง หรือใส่เสื้อผ้าโทนแดงบ้างในวันสำคัญ จะช่วยเสริมพลังและโอกาสทางการเงิน สุดท้ายนี้ คนเกิดวันอังคารเป็นเหมือนเพชรที่ต้องเจียระไน ยิ่งผ่านแรงกดดัน ยิ่งส่องประกายสดใส อย่าหมดหวัง อย่าล้มเลิก ความร่ำรวยและความสำเร็จรอคุณอยู่ข้างหน้าแน่นอน ขอแค่คุณไม่ยอมแพ้ จงจำไว้ ดวงของคนวันอังคาร แม้ฟ้าจะมืดมิดเพียงใด แต่ยามรุ่งสาง แสงแห่งความรุ่งเรืองย่อมสาดส่อง ผู้เกิดวันนี้มีวาสนาจะได้มั่งมีร่ำรวย เกียรติยศชื่อเสียงไม่พร่อง เพียงเจ้ามิยอมแพ้ต่อเคราะห์กรรมที่ผ่านเข้ามา
สุดท้ายนี้ หากเรื่องราวที่เล่าไปทำให้ท่านมีกำลังใจในการก้าวเดินต่อไป อย่าลืมพิมพ์สาธุเพื่อเปิดรับสิ่งดีๆเข้าสู่ชีวิต และฝากคอมเมนต์เล่าเรื่องราว ความเชื่อ หรือประสบการณ์ของท่านมาได้เลย เพราะเรื่องเล่าของท่านอาจเป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ให้กับใครอีกหลายคน